ไม่ต้องไม่ต้องใส่ตรงนี้ยังเล็กอยู่
โอ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ต้องใส่มีไม่ต้องใส่มีพอไม่ต้องใส่มี
เออเออเออปวดหัวปวดหัวจริงๆปวดหัวจริงๆเดี๋ยวฉันต้องโทร
แย่ตะกอต่อให้ฉัน
โอ้ยนี่ยังไม่เช้าทีเหรอฉันตามืดตามัวหมดแล้วนี่กี่โมงแล้วล่ะ
ฟ้องสอง
โอ้ยเธอมีอะไร
ฮะ
เฟิร์นตอนนี้ใส่ได้ไหม
หรอ
อ๋อพอดีว่าฉันน่ะคิดว่าตอนนี้ตอนเช้าแล้วแต่จริงๆอ่ะตีสองอยู่เลย
ไม่ใส่ใช่ไหม ตอนนี้ใหญ่ดี
อ๋อ
เดี๋ยวฉันขอลงไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
นั้นเธอรีบลง จ้า
โอ้ยทำไมมันมืดจังเลยเนี่ยไฟดับเหรอเนี่ยเออเข้าห้องน้ำดีกว่า
ปิดออก
ไม่ได้ใช้เอาไปไหนหมดแล้วอ่ะ
ลาลือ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 ลา
เปล่า
ใครเนี่ยเข้ามาในบ้านฉันทำไม
จงตามข้ามา
มันยังไม่มีนมดี
ตามข้ามา
ใส่เสื้อกล้าม
ตามข้ามา
เออก็ใส่เสื้อทับก็พอ
ตามข้ามาเดี๋ยว
ก็ได
ไม่ต้องใส่
นี้
้
ตามทำไมต่อ ตามข้ามา
เอาไอ้บุมมาก่อน
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
อุ้ยยืด
ฆ่ามันเดี๋ยวนี้ ฆ่ามันเดี๋ยวนี้
ฮะพี่แอฟพี่แอฟจะทำอะไรแม่น่ะ
ตอนนี้ของคนใช่ไหมเฟิร์น เฟิร์นตอนนี้ของมึงใช่ไหม
ฆ่า ฆ่ามัน
อย่าทำนะอย่าทำนะพระพระพระ
อ้ายช่วยด้วย เออ ลูก ลูกเป็นอะไรไหม
พี่แอฟพี่แอฟเป็นอะไรไหมแม่เมื่อคืนน่ะพี่แอฟอ่ะเขาว่าจะบีบคอแม่
เกิดอะไรขึ้นหรอแม่
ก็พี่แอฟอ่ะประมาณตีสามอ่ะพี่แอฟลุกขึ้นมาแล้วมันจะมาบีบคอแม่ไง
อะไรเหรอลูกแม่ไม่ พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแม่น้อง
เออ พี่ต้องใส่พระตลอดนะ
จ้า
จ้ะณเวลาเที่ยงคืนของวันรุ่งขึ้น
ฉันชักจะเป็นห่วงลูกแล้วสิ ถ้าลูกออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันจะตามลูกไปทันที
โอ้ยหิวข้าวจังเลยหิวข้าวจังเลยเดี๋ยวฉันต้องลงไปกินข้าวดีกว่านี่กี่โมงแล้วล่ะฮะตีสามหัวรุ่งเหรอเอ้ยตีสามเที่ยงคืนเหรอเดี๋ยวฉันลงไปกินข้าวดีกว่า โอ้ยหิวข้าวจังเลยหิวข้าวจังเลยโอ้ยไฟดับแล้วเนี่ยเห็นมืดไปหมดเลยเนี่ย
จงข้าจงตามข้ามา ตามข้ามาในห้อง ตามข้ามาในห้อง ต่อต่อเลย
เจ้าจะเจ้าจะให้ข้าทำอะไร
ฆ่ามัน ฆ่ามันเดี๋ยวนี้ ฆ่ามันเดี๋ยวนี้ ฆ่ามันเดี๋ยวนี้ต่อต่อ เสียงอะไรอ่ะ ตามไปดูดีกว่า
ลูก
ลูก ตื่นตื่นตื่นอย่าฆ่าพี่นะ ลูก
ฉันจะฆ่ามันฉันจะฆ่ามัน อ้าย โอ้ย
แม่ แม่หนูกลัว แม่ ไม่ต้องกลัวนะ ไปดูน้องดีกว่าไป
โอ้ยปวดหัวจังเลยเกิดอะไรขึ้นกับหนูอ่ะพี่กับแม
น้องถูกมนต์สะกดแล้ว
่
พี่เป็นพี่พี่กับน้องเป็นแบบนี้มาสองคืนแล้วนะ น้องเป็นอะไรบ้าง
ไม่เป็นไรหรอกพี่หนูแค่ปวดหัวนิดหน่อย
เออนั่นไปนอนกันต่อนะ
แล้วตกลงใครเป็นคนทำหรอ
พี่ก็ไม่รู้ แม่ก็ไม่รู้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณตีสามมาพวกเราลองตื่นมาแล้วก็ลองมาดูได้ไหมที่หน้าต่างว่ามีอะไรเคลื่อนไหวหรือเปล่า
จ้าจ้า
จ้า ณเวลาตีสามของวันรุ่งเช้า แม่แม่แม่ไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วมันจะมาได้ไงอ่ะแม่
แม่ก็ไม่รู้นะ
ตึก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  เสียงอะไรอ่ะแม่อ้า มันอยู่ตรงนั้นแม่
พวกแกสามคนต้องตาย
แล้วก็ใส่ผ้าเลยอ้าแล้วก็กรี๊ดแล้วก็กระเด็น
พวกแกบังอาจใส่พระเหรอ ฝากไว้ก่อนเถอะ
แม่มันไปแล้วหนูกลัวจังเลยต่อไปนี้พวกเราต้องใส่ผ้านะเพราะว่ามนต์ของมันอะแข็งแกร่งมาก
ลูกอย่าลืมลูกอย่าถอดผ้าเด็ดขาดนะไม่งั้นอ่ะ ไม่ต้องเสียใจตายแน่ๆเลย
จ้าแม่อือ